นี่ค่ะทุกคน สามีปิวสั่งเมล็ดพันธุ์ผักมาค่ะทุกคน มาเปิดกันเลยว่าข้างในได้อิหยังมาแน่จ้ะ เมล็ดพันธุ์ผัก เดี๋ยว สั่งออนไลน์จ้ะ สั่งมาจากนั่น เว็บไซต์อเมริกาค่ะ USA นี่ ส่วนมากจะสั่งทุกปี สั่งทุกปี แล้วมีแมกกาซีนรูปภาพมีหยังมาให้เบิ่งนำ ให้เบิ่งพร้อม แต่ว่าปิวไปหาแมกกาซีนดอกไม้ต้นไม้ ไอ้ฉบับนั้นบ่เห็นค่ะ นี่ค่ะ เมล็ดพันธุ์ผัก อันนี้เป็นอีหยัง บีน ถั่ว เมล็ดถั่ว เมล็ดถั่วมีหลายอย่างอยู่จ้ะนี่ <laughs> หลายสายพันธุ์ อันนี้ข้าวโพด อันนี้ข้าวโพดมั้งเนี่ย อันนี้อิหยัง หลายอย่างเลยจ้ะ ข้าวโพดกับถั่วเนี่ย พุ้นล่ะ สั่งแต่ละเทื่อ นี่ค่ะ นี่เป็นต้นหอม โอ้ หลายอย่างเลย เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน <laughs> หลายอย่างเลยเนี่ยล่ะพุ้นล่ะ หัวหอม ต้นหอม อันนี้แตงกวา นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะทุกคน หลายอย่างอยู่ เดี๋ยวเบิ่งก่อน นี่เพิ่นออเดอร์ ซื้อราคาเมล็ดพันธุ์ผักนี่ค่ะ ประมาณ 172 เหรียญจุด 62 เซนต์นี่ เดี๋ยวปิวเขียนเป็นเงินไทยไว้ประมาณจักบาทค่ะทุกคน นี่ค่ะ เมล็ดพันธุ์ผักปีนี้ ให้เบิ่งอีกซอง ซองนี้ค่ะ อันนี้ส่งมาจาก UPS ได้อีหยังแน่ถุงนี้ อันนี้ได้เป็นอีหยัง ผักชี ผักชีลาวค่ะ ผักชีลาว ซองนี้ก็ได้โหระพา พวกโหระพาจ้ะ ประมาณนี้ค่ะทุกคน นี่กล่องนี้หมดไปจักบาท หมดไปจักเหรียญ เดี๋ยวไปเบิ่งกัน เดี๋ยวมาเบิ่งค่ะ หมดไปประมาณจักบาทกับกล่องนี้ถุงนี้ 31 ดอลลาร์ค่ะทุกคน เดี๋ยวปิวเขียนเป็นเงินไทยไว้ประมาณจักบาท นี่ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าได้อะไรบ้างคะ นี่เป็น เดี๋ยวเบิ่งซองนี้ก่อน ถุงนี้ อันนี้เป็นแตงกวาค่ะทุกคน แตงกวา ได้คนละอย่างสายพันธุ์ค่ะ หนึ่ง อันนี้ก็แตงกวา สอง สาม คนละสายพันธุ์ อันนี้เป็นแบบผักสลัดค่ะทุกคน อันนี้ผักชีจีนมั้งเนี่ย นี่ค่ะ ซองนี้มาเบิ่งอีก ชุดนี้ ชุดนี้ได้หยังแน่ อันนี้เป็นแครอทค่ะทุกคน แครอทคนละสายพันธุ์ หนึ่งซอง สองซอง อันนี้โคลราบีค่ะ อันนี้เป็นแบบเขือ มะเขือม่วง อันนี้เซลเลอรี่ นี่จ้ะ ประมาณนี้ มาเบิ่งซองนี้ อันนี้เป็นหัวหอมค่ะทุกคน หัวหอม หัวหอมใหญ่มั้ง อันนี้ ปีนี้ว่าสิซื้อทุกปี บ่ได้ซื้อเทื่อ ลืมค่ะ อันนี้เป็นแบบอิหยังก็เนาะ พัมกิน เดี๋ยวคิดบ่ออก อ๋อ นี่ค่ะ ฟักทองนี่ ฟักทองปิวไว้ใส่วันฮาโลวีนนี่ ไว้ใส่แกะสลักวันฮาโลวีนค่ะ ฟักทอง อันนี้จะเป็นสควอช คล้ายฟักทองค่ะทุกคน บักอือฝรั่ง มาเบิ่งแพ็คนี้ค่ะทุกคน แพ็คนี้เป็นแบบฟักทองค่ะนี่ บักอือ อันนี้คล้ายๆ คือจั่งบวบค่ะทุกคน บวบฝรั่ง แล้วก็ผักอิหยังบ่เนี่ย สามีปิวซื้อมาเนี่ย นี่จ้ะ แพ็คนี้ มาเบิ่งอีกแพ็คหนึ่ง อันนี้จะเป็น นี่ค่ะ ต้นหอม หนึ่ง เมล็ดปีที่แล้วก็ยังอยู่ อันนี้หัวหอมอีกพันธุ์หนึ่งอีก อันนี้ สวีทคอร์น อันนี้เป็นเม็ดคือบักไอ้อิหยังวะ ข้าวโพดน้อยอะไรบุเนี่ย สวีทเบบี้คอร์นเนี่ย นี่จ้า ประมาณนี้ค่ะทุกคน ซื้อทุกปีเมล็ดพันธุ์ผักหมดไปบักหลาย โอ้ บ่ได้ ลืมมีนี่อีก บ่ได้ เมล็ดหมู่นี้อีก บ่ได้ ถั่วพวกนี้อีก บ่ได้ เมล็ดถั่วกับข้าวโพด นี่จ้า นี่ประมาณนี้ เมล็ดข้าวโพดกับไอ้ถั่วบีนนี่ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณหลายๆ ด้วยค่ะที่กดเข้ามาเบิ่งวิดีโอปิว เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย